โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับผมชาวรถครอบครัวครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับไม่น้อยมากๆนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมเกียร์ออโต้ คันนี้ขับสี่ด้วยนะครับ รถปี สองพันสิบสอง ครับผม เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม ไม่ถึง แปดหมื่น ด้วยซ้ำรถปี สิบสอง ครับผมมาในราคาสุดพิเศษครับผมโฉมหน้าแชมป์ราคาพิเศษแน่นอนอยู่แล้ว ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม รีบจับจองกันเป็นเจ้าของนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้โฉมหน้าแชมป์ไมล์น้อยๆ สภาพเดิมๆแบบนี้ครับผม สีขาวซะด้วย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันนะครับ รอบๆ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ สามชั้น สีใสๆครับผม แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก เลขทะเบียน ห้าสองหกสี่ ครับ เลขทะเบียนสายมูนะครับ ใครเป็นสายมูต้องมาจัดแล้ว โอเคครับ เรามาดูรอบๆรถกันต่อเลย ดูที่ล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ แม็กโตโยต้าครับ หกรู เรียงก้านสวยๆ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางยังปียี่สิบเอ็ดครับผม ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่ ดอกยางยังแน่นๆ อันนี้แค่มีฝุ่นติดเล็กน้อยนะครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ยางใหม่ ผมสามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับผม ได้ไปเลยสี่เส้นครับผม ครบๆ ข้างหน้าระบายอากาศก็ยังสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ รถคันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ เดิมทั้งคัน สีบางๆครับผม เสียงใสๆกลางวันกลางวันแบบนี้ ตัวหน้าแชมป์ก็จะเป็นซุ้มล้อใหญ่ๆนะครับผม คิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆ มีบันไดขึ้นเป็นสีดำนะครับผม สะดวกสบายถึงรถจะตัวสูงแต่ว่ามีบันไดขึ้นมาครับผม กระจกมองข้างเป็นอัตโนมือนะครับ สีขาวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาแล้วครับ กระจกเดิมๆจากโรงงานเลยครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มือจับมือเปิดประตูเป็นโครเมียม มีโลโก้โตโยต้าครับ มีกันรอยมาให้แล้วด้วย สัดส่วนโค้งเว้าของคันนี้ถือว่าเรียบเนียนสวยงามครับ รถสีขาวเป็นรถสีที่ทำยากนะครับผม ถ้าสมมุติว่าทำมาสีจะไม่เท่ากันอย่างแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นคันนี้สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ข้างหลังมีสปอยเลอร์ติดมาแล้วก็พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับผม โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี แล้วก็สัญลักษณ์ Fortuner ที่เป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องอยู่ข้างหลัง กล้องถอยนะครับ นี่ในกล้องไม่รู้เห็นไหม เวลาเปิดเราก็กดเปิดครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา เบาๆครับ เปิดได้ง่ายครับผม ภายในของด้านหลังครับผมก็จะมีเบาะครับ แล้วก็ที่เก็บของนะครับผม สามารถเก็บของได้มากมายเลยครับ ขนสัมภาระกันได้อย่างเต็มที่ ถึงของจะเยอะแต่ว่าคันนี้เป็น พี พี วี อะครับ รถ พี พี วี ก็เน้นรับผู้โดยสารอยู่แล้ว คนนั่งสบายๆ อันนี้ให้ดูซีลยางก่อนนะครับ ซีลยางแน่นๆ โช้คแน่นๆนะครับ เดิมๆ อันนี้เดิมๆโรงงานนะครับผม ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุด ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ น็อตไม่มีการขัน สีภายในก็สีเดิมๆนะครับ ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบครับผม โช้คไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ อันนี้โช้คยังใช้ได้นานๆเลยครับผม ใช้ได้ยาวเลย ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะยังไม่ได้เก็บสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสภาพก็ยังดูใหม่อยู่ครับ เรียบเนียนสวยงามทุกจุด เบาะหลังใส่คาร์ซีทได้ครับผม มีวิธีการพับบอกโลโก้ยังติดอยู่ สำหรับบางบ้านที่มีเบบีนะครับ เด็กน้อยก็ใส่คาร์ซีทนั่งสบายๆ เวลาปิดแล้วก็ดึงลงมาปิดครับ มีที่มีมือจับให้ปิด ทีเดียวสนิทเลยนะครับ ไม่ต้องปิดแรง ใช้งานง่ายครับผม ถึงจะเป็นตัวแชมป์ปี สิบสอง ก็ตาม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกัน นี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ สามารถกดล็อกประตูกดปลดล็อกได้ครับ เป็นเซ็นทรัลล็อก นี่ครับผมเข้ามาดูภายในตัวรถกัน เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ คันนี้มี cruise control มาแล้วด้วย cruise control คือระบบล็อกความเร็วนะครับ สำหรับพี่ๆที่เดินทางไกลและเมื่อยขาเมื่อยเท้าก็สามารถใช้ระบบล็อกความเร็วใช้งานได้ง่ายครับผม คันนี้เครื่องแน่นๆฟิตๆนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เครื่องแน่นๆฟิตๆสตาร์ททีเดียวติดครับผม ระบบไฟฟ้าทุกอย่างยังอยู่ครบครับ ไฟติดทุกดวง นี่ครับ มีจอทัชสกรีนมาด้วย สามารถทัชสกรีนได้ครับ เปิดเพลงปิดเพลง นี่ครับ แล้วก็แอร์ระบบออโต้ แอร์แรงมากครับ เสียงแอร์ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่า นี่ครับ เกียร์เป็นสองเกียร์นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมีหัวเกียร์มาสองอันแบบนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใช้งานได้ง่าย เป็นรถ รถปีเก่าๆ ปีสิบสองแบบนี้ครับ ก็จะเป็นสองเกียร์แบบนี้ ภายในก็จะเป็นสีครีมๆนะครับ เบาะหนัง เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับผม สามารถปรับไฟฟ้าได้ตามสรีระของร่างกายเลยครับ เดินทางไกลไม่ลำบากแน่นอน โตโยต้านี่ขึ้นชื่อเป็นรถครอบครัวอันดับหนึ่งนะครับ สำหรับ Fortuner เหมาะสำหรับทุกบ้านนะครับ cruise control อยู่ตรงนี้นะครับผม ระบบล็อกความเร็ว และพวงมาลัย multifunction ตามที่บอกไปเลยครับผม สามารถ control เสียงได้จากมือครับ รับสายโทรศัพท์ได้ นี่ครับภายในสภาพเนียนๆนะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะผมบอกก่อน แต่ว่ายังดูใหม่ๆอยู่เลยครับผม พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ จากโรงงานเลยครับของ Toyota สีสีเบจๆแบบนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาโชว์ภายในห้องเครื่องเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ของ Fortuner คันนี้ มาดูพวกของเหลวกันครับผม ชิ้นส่วนต่างๆอยู่ครบไหมโอเคครับผมกลับมาแล้ว ลูกค้าร้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามาจับจองรถกันเต็มไปหมดเลยครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม มีรถให้ท่านเลือกมากมายนะครับผม อ่ะ นี่ฝาเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สามพัน นะครับ ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บสภาพให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ ฝากระโปรงเดิมๆ ร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์ค รูไม่มีผิดเพี้ยนครับผม คงรูปเดิมทุกอย่างครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ทางเรารับประกันแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่ารถจะมีปัญหานะครับ เรามีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมไปเลยฟรีๆครับผม โอเคครับผม Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สิบสอง คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม ราคาสุดพิเศษ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาให้บริการทุกๆท่านเลยครับผม ก่อนไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกันมานะครับ แล้วก็อยากชมคันไหน รถคันไหนเข้าใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ